สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับรายการยอดเชฟไทยทุกวันเสาร์ เก้าโมงยี่สิบ แบบนี้นะครับทางช่อง ห้า ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเป็นวันตรงกับวันเรียกว่าวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของชาวจีนกันเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนครับว่าพอถึงวันปีใหม่หรือวันตรุษจีนแบบนี้ท่านผู้ชมครับชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะต้องเอาเอ่อของไหว้ไปไหว้บรรพบุรุษกันยอดเชฟไทยก็จะเตรียมเมนูที่จะใช้วัตถุดิบจากการไหว้เนี่ยแหละครับเอามาเป็นสองเมนูกันครับสำหรับวันนี้เมนูแรกครับเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ครับเมนูที่สองเป็นปลากระบอกต้มขมิ้นครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าทั้งสองเมนูเนี่ยถูกปรับให้เป็นไทยโดยที่ใช้วัตถุดิบที่เรามีการไหว้บรรพบุรุษกันนะครับแล้วก็วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามกันดูเลยครับว่าสองเมนูที่เตรียมไว้เนี่ยจะมีเทคนิคต่างๆยังไงบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปซื้อไก่กันก่อนครับเพื่อที่มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ครับตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับมาที่แผงไก่ครับเราจะหาไก่เพื่อจะไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันท่านผู้ชมครับขอปีกไก่หน่อยครับจริงๆขาก็อร่อยนะแต่ว่าเราจะใช้ปีกอย่างเดียวครับนี่เลยปีกกลางเนี่ยเนี่ยหยิบสักปีกสักหน่อยปีกสักเอาแล้วครับพอได้แล้ว อันนั้น
อันนี้หกสิบบาทพอไหม
หกสิบพอแล้วพอแล้ว เราก็หกสิบบาทก็ครึ่งโล
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงดี
ไม่ถึงค่ะโลร้อยสามสิบ
เอาโลร้อยสามสิบได้หกสิบบาทเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับได้ปีกไก่เสร็จแล้วเราไปทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันตามมาเลยครับ อ่าท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้ผมเดินพาท่านผู้ชมไปซื้อไก่มาแต่ผมไปเลือกปีกไก่ซึ่งเป็นปีกไก่กลางนะท่านผู้ชมครับแล้วทางนี้ก็เป็น น้ำตาลกรวดทางนี้ก็เป็นเครื่องพะโล้ เรามาดูไก่ครับท่านผู้ชมครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ท่านผู้ชมครับไก่ที่เราไหว้นะครับซึ่งส่วนมากเวลาเราต้มไก่ไหว้เนี่ยเราไม่ให้ต้มจนแบบสุกจนเนื้อแบบไม่มีน้ำหวานอีกเลยอย่างนั้นอ่ะมันผมว่าเขาไม่ต้มกันนะครับเขาต้มกันแบบที่ข้างในยังพอสุกนะครับแต่ไม่สุกถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากแล้วเวลาเราแกะเนื้อออกมาเนี่ยเนื้อก็จะมีติดกระดูกนะครับแล้วตัวกระดูกเนี่ยท่านผู้ชมเอามาทำแบบของผมที่กำลังจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับว่าทำเป็นสต๊อกเลยครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ทำเหมือนกับปีกไก่ที่เราจะทำเนี่ยแหละแล้วก็เคี่ยวงวดซึ่งเอาน้ำมันนั้นกรองเสร็จแล้วอกไก่หรือเนื้อไก่ที่ได้จากไก่ไหว้เนี่ยท่านผู้ชมครับฉีกเป็นเส้นๆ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 แล้วก็เอามาทำก๋วยเตี๋ยวพะโล้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ผมทำปีกไก่นะครับเอาปีกไก่เนี่ยมาผัดกับพะโล้อันนั้นปีกไก่ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับซื้อแบบนี้ที่เขาตัด หัวไหล่ออกแล้วตัดปลายปีกออกแล้วเดี๋ยวมาผัดกับรากผักชีกระเทียมให้หอมเคี่ยวกับซีอิ๊วนะครับแล้วก็มาทำก๋วยเตี๋ยวก็ง่ายเลยอันนี้นะครับเลือกซื้อปกติแต่ที่สำคัญคือผมอยากจะใช้น้ำตาลกรวดครับที่จะเป็นส่วนผสมในความหวานความหวานของน้ำตาลกรวดเนี่ยเป็นความหวานที่ไม่ใช่หวานเหมือนน้ำตาลทรายแล้วเปอร์เซ็นต์ความหวานเนี่ยน้อยกว่าน้ำตาลทรายเยอะทีเดียวนะครับซึ่งหวานปลาแรมปลาแรมไม่ใช่หวานแจ๊ดออกไปเลยเวลาเราใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทรายลงไปเนี่ยเราจะสัมผัสความหวานได้แบบเต็มทั้งปากเลยแต่ว่าทีนี้ไอ้น้ำตาลกรวดเนี่ยเราเวลาใส่ไปแล้วมันหวานเบาๆนะครับหวานกลืนไปกับความหวานของเนื้อไก่หรือกระดูกไก่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ท่านผู้ชมครับใส่ไปทั้งก้อนเลย นะครับใส่ไปทั้งก้อนแล้วก็ให้เขาละลายลงไปในนั้นให้กลมกล่อมลงไปกับไก่ที่เรากำลังจะทำพะโล้หรือว่ากระดูกไก่ที่ท่านผู้ชมแกะเนื้อออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาเคี่ยวเหมือนกับผมเนี่ยนะครับซึ่งก็เรียกว่าง่ายมากๆเลยแล้วก็ได้ความหวานที่เบาแล้วก็บางนะครับส่วนเครื่องพะโล้ ท่านผู้ชมไปซื้อเครื่องพะโล้ที่สำเร็จในตลาดเนี่ยก็จะมีหลายอย่างอยู่ในนี้เสร็จ อบเชย เปิดกัก ข่า ผงพะโล้ แล้วก็เกากี้ ลูกกระวาน ท่านผู้ชมครับมีโป๊ยกั๊กอบเชยข่าผงพะโล้เกากี้ลูกกระวาน เอาเข้าจริงๆท่านผู้ชม เราซื้อสองอย่างนี้ อบเชยกับโป๊ยกั๊กนี่ก็พะโล้แล้วท่านผู้ชมครับใส่กระเทียมใส่รากผักชีใส่พริกไทยลงไปเรียบร้อยเป็นพะโล้แต่ถ้าเรา มีแบบนี้ครบครบชุดก็จะหอมมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้แบบนี้แหละครับเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาพูดกับไก่นิดนึงครับไก่ ผมเอาไก่ที่เป็นปีกไก่ดิบมาเนี่ยแล้วเมื่อกี้บอกท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นไก่ที่ว่ายแล้วแล้วกระดูกเนี่ยเอาทำน้ำสต๊อกได้ไหมที่บอกเมื่อกี้ว่าตัวกระดูกไม่ได้สุกจน overcook แล้วก็ไม่ได้เอาออกมาทอดจนแบบแห้งตัวไก่เนื้อไก่เขาปิดกระดูกอยู่ฉะนั้นเราเอาเนื้อไก่ออกมาเนี่ยตัวกระดูกที่เราได้ก็จะเป็นกระดูกที่ยังมีน้ำหวานติดอยู่แล้วท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไป worry เลยนะครับว่าเป็นแหมจะไม่หวานไม่อะไรเอากระดูกแบบนั้นผัดเลยแล้วก็ลงเหมือนกับไก่สดแบบนี้ที่ผมทำเนี่ยก็จะทำให้หวานเหมือนกันเลยแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีไก่ต้มที่เป็นแบบที่เป็นไก่ว่ายมาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือว่าผมใช้ไก่สดมาทำเลยคือปีกไก่สดเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวิธีการทำเนี่ยผัดไก่ปีกไก่กลางแบบนี้นะครับเอาวิธีเดียวกันกับกระดูกที่ท่านผู้ชมได้ผัดเหมือนกันเลยท่านผู้ชมครับเวลาการผัดใส่ส่วนผสมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าท่านผู้ชมครับผมเปิดไฟผมมีน้ำมันครับใส่ลงไปน้ำมันเนี่ยท่านผู้ชมครับใส่ลงไปเพื่อผัดให้หอมเพราะนั้นท่านผู้ชมเวลาเราได้เรียบร้อยน้ำมันส่วนมากก็จะลอยอยู่ข้างบนหน้าท่านผู้ชมก็ตักน้ำมันเนี่ยออกซะก่อน นะครับแต่ เราจะผัดเนี่ยให้หอม นี่รากผักชีหน่อยครับล้างสะอาดแล้ว เราใส่ลงไป แล้วเราก็มีพริกไทยป่นใส่ลงไปหน่อย เสร็จแล้ว เราก็ปล่อยให้เขาร้อนหน่อยนะครับ เอาละเสียงร้อนแล้วครับท่านผู้ชม จากนั้น ผมก็ใส่ นี่เครื่องพะโล้ลงไป เก็บถุงๆไว้ก่อนนะครับเพราะผงพะโล้พิเศษนี่เดี๋ยว เราค่อยใส่ตามหลัง ผัดแบบนี้ ให้หอมไปกับปีกไก่นะครับอย่าเพิ่งใส่น้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผัดให้หอมเลย ผมตั้งน้ำรอไว้ด้วยครับสำหรับลวกก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวเลย เราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวปีกไก่พะโล้ของเราเหมือนเดิมครับเส้นผมก็จะยีทิ้งไว้แบบนี้นี่ เดี๋ยวเราลวกหนึ่งชามอย่างนี้ครับ อืม หอม เราปรุงรสเลยครับ ผมมีซีอิ๊วขาวครับ แล้วผมก็จะมีน้ำ โอ้ซีอิ๊วขาวหอมแล้วผมก็จะใส่น้ำนี่ ใส่น้ำของเราลงไป แล้วก็ ใส่เยอะหน่อยได้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะปรุงด้วย ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วหวานนิดนึง แล้วก็ปรุง ซีอิ๊วดำหน่อยครับ แล้วก็ ผง พะโล้ที่เขาห่อไว้หาแล้วปล่อยเขาเดือดกัน ท่านผู้ชมครับตอนนี้เดือดเบาๆแล้วผมใส่น้ำตาลกรวดครับหนึ่งก้อน เพื่อที่จะทำให้เขา หวานกลมกล่อมครับ แล้วเดี๋ยวพอน้ำตาลกรวดละลายก็ จะลวกเส้นแล้วครับแล้วก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวครับ ท่านผู้ชมครับน้ำตาลกรวดของเรางวดเรียบร้อยแล้วผมก็เบาไฟให้เราเดือดเบาๆนะครับแต่ปีกไก่ส่วนหม้อนี้ผมตั้งน้ำเดือดเอาไว้เพื่อที่จะลวกเส้นแล้วก็ถั่วงอกของเราครับถั่วงอกเราอยู่นี่ แล้วก็ผมมีคะน้าหน่อยครับ ผมหั่นเป็นอย่างนี้ จากนั้นเสร็จแล้วผมมีต้นหอมแล้วก็ผักชีครับ สำหรับเราโรยหน้าก๋วยเตี๋ยวกันครับ ให้มีเขียวๆขาวๆอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับแล้วก็ผักชีครับ ผักชีผมหั่นยาวหน่อยนะครับ หั่นให้เคี้ยวติดหน่อยเอาละโอเค อ่าน้ำเราเดือดใช้ได้เดือดใช้ได้ผมเอานี่คะน้าลงก่อนเลยครับจะสุกช้ากว่าถั่วงอกผมลงคะน้าก่อน พอคะน้าเราสุกผมใส่ถั่วงอกครับ เสร็จแล้วถั่วงอกก็ไม่ต้องใช้เวลานานครับ ทุกอย่างใส่ลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวเราครับ เสร็จแล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เลย จริงๆตะกร้อก็ดีเหมือนกันนะครับลวกก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าไม่เป็นไรครับอยู่ที่บ้านเราเป็นหม้ออย่างนี้เราก็ตักยากนิดนึงแต่ก็ก็พยายามหน่อยก็ได้ครับโอเคลวกเขานิ่มนิดนึง เรียบร้อยอยู่นี่ เสร็จแล้ว ก๋วยเตี๋ยวของเราครับที่มีปีกไก่เป็นพะโล้รออยู่ตรงนี้แล้ว มีกระเทียมด้วย ใส่น้ำลงไปท่วมๆนิดนึงครับ เสร็จแล้วผมก็มี ต้นหอม ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ นี่กระเทียมเจียวครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราครับซึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าผมใช้ไก่เป็นปีกไก่กลางแล้วก็ใช้ไก่สดนะครับซึ่งไม่ต้องเอาเอากระดูกมาทำเป็นสต๊อกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเป็นไก่ที่เราได้จากการไหว้บรรพบุรุษมาในวันตรุษจีนแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วก็กระดูกเอามาต้มเป็นสต๊อกส่วนเนื้อฉีกเป็นเส้นแล้วก็เอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวครับแต่ว่าตอนนี้ต้องชิมก่อนละครับ อืม หอมพะโล้มากๆเพราะว่าไก่เนี่ยเราต้องเป็นไก่ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่พะโล้อย่างนี้ว่างั้นนะครับว่าจะต้องตุ๋นให้ดีเลยแล้วเวลาท่านผู้ชมใช้ไก่ที่เราได้จากการไหว้มาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเอากระดูกผัดลงไปใส่เครื่องพะโล้ลงไปแล้วก็ต้มเป็นสต๊อกเอาไว้แล้วไฟลุมๆเบาๆเนี่ยน้ำจะอร่อยมากๆท่านผู้ชมแล้วเนื้อก็ฉีกมาใส่ตอนที่เราเป็นก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนี่ท่านผู้ชมโอ้ทั้งบ้านอร่อยแน่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับปลากระบอกต้มขมิ้นครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับผมเอาวัตถุดิบที่มาจากการไหว้บรรพบุรุษเราเนี่ยแหละครับแล้วก็มาทำเป็นอีกหนึ่งเมนูครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับตามชมดูครับ